โย่ท่านผู้ชมยังจำ map ที่ท่านผู้ชมเล่น map แรกของเกม Roblox ได้ไหมครับ ว่าเป็น map อะไร ยังจำบรรยากาศตอนที่เล่นตอนแรกได้ไหมครับว่า map ที่เราเล่น map แรกนั้นมันสนุกขนาดไหน ถ้าสำหรับผมแล้วเหรอ map แรกที่ผมเล่นใน Roblox นั้นก็คือ One Piece Millennium ครับผม ก็เป็น map แนว One Piece ที่รู้สึกว่าจะเป็นคู่แข่งกับ Steve One Piece นะครับ แต่ผมไม่เคยเล่น Steve One Piece นะ ผมเล่นแค่ One Piece Millennium แล้วก็ไม่ได้เล่น Roblox อีกเลย หลังจากที่เลิกเล่น One Piece Millennium ไป และในคลิปนี้ผมจะมาทำการย้อนรอยอดีตที่ผมได้เล่น One Piece Millennium ผมจะเข้าไปดูว่าใน map นั้นมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยเจ้ และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Millennium นะครับผม map นี้เมื่อก่อนบอกเลยนะครับว่าเป็น map ที่ดังมากๆเลยนะสำหรับ map One Piece นะครับ เป็นคู่แข่งของ Steve One Piece เลยก็ได้ แต่ Steve One Piece ผมไม่เคยเล่นอะและที่ผมมีอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือกิฟฟอนนะครับ ดาบของแชงคูดนั่นเองที่แชงคูดได้เกิดตาม map แล้วผมก็ไปตามเจอมานะโอ้แบบโคตรคิดถึงสมัยก่อนอะที่แบบ map นี้มาแรกๆอะดูพี่คัชชาอะไรงี้ดู ผมนั่งดูพี่คัชชาเล่นแบบนี้แล้วแบบโอ้โหโคตรสนุกอะเมื่อก่อนนะคือแบบนี้สุดยอด ถ้าเป็นในมือถือนะครับ เราจะไม่สามารถ dash แบบนี้ได้นะ มันต้องใช้แบบคีย์ลัดอะเกมมันก็จะแบบดูเล่นยากๆนิดนึงนะครับ เพราะแบบเป็นเกมนานแล้วไง หลายปีแล้วว่ะโอ้โห นานจัดอะก็ map ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อุ้ยเอ้ยอ๋อไม่เป็นไร ตอนนี้ผมกินผลทรายอยู่นะครับ มอนก็เลยทำอะไรไม่ได้ map ในตำนานเลยอะ map นึงอะที่ยังแบบเหลืออยู่ แต่ผมเห็นหน้า Roblox ว่าแบบจะมีอัปเดตเร็วๆนี้ เห็นตั้งนานละ สักพักใหญ่ๆแล้วแบบประมาณหลายเดือนแล้วอะแต่ก็ไม่เห็นมีอัปเดตอะไรเลย พวกผลปีศาจพวกอะไรนี้มันจะ drop ตามไอ้นี่นะครับ drop ตามใต้ต้นไม้อะเหมือนว่าจะ drop ทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะเพราะแบบไม่ได้เล่นนานแล้วไง เดี๋ยวเราไปดูที่ไหนกันดีนะ เออ แล้วเกาะสกายเปียขึ้นยังไงวะ ผมไม่รู้ว่ะ ที่นี่นะครับ ข้อความเขาบอกว่า Devil Fruit Haki Book นะครับ ก็คือผลปีศาจมันจะ drop ตามต้นไม้ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน drop อยู่ตรงไหนไง ผมก็อยากเห็นเหมือนกันไม่ได้เห็นนานแล้วว่าผลปีศาจมันจะ drop ตรงไหนวะ แต่ผมเคยเจอตรงนี้ไง ตรงหินตรงเนี้ย ผลทรายที่ผมใช้อยู่นี่แหละ ก็คือผลที่ผมเก็บได้ มันจะ drop ตามใต้ต้นไม้ เกมนี้มันไม่มีวิ่งนะครับ ก็เลยดูเดินช้าช้านิดนึง เดินช้าแบบช้าจัดอะไม่น่ามีแล้วก่อนนี้ แล้วไปเกาะอื่นกันดีกว่า คนไทยป่า <coughs> ว่าไงน้อง เฮ้ย ไอ้ไก่ มันจะPVP มาดีมาดีมาดี PVP ดิ มาดีน้อง มาดิ PVP ดิน้อง เจอกิฟฟันกูไปหน่อยเป็นไง ไกเจอกิฟฟันพี่จริงๆมันมีแบบทักษะด้วยนะท่าอะไรท่าคิว ฮะ อะไรวะ ท่าอะไรวะเนี่ย ไปดีกว่าวะเฮ้ยน้องเรือพี่ยังจะไปไหนวะ ได้ซื้อใหม่นี่ไงแชงคูดเกิดกับผมขาวนะครับ เฮ้ยแชงคูดเกิดกับหนวดขาว ผมขาวแล้ววะโอเค let's go เดี๋ยวดูที่เกาะแรกก่อนนะครับว่าแบบแชงคูดเกิดเกาะแรกหรือเปล่า มันมีโอกาสเกิดไง ไม่น่ามี โอเค เราไปที่ อันนี้เป็นเกาะของบาร์กี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็อยากเจอหนวดขาวเหมือนกันอยากได้ทวนของหนวดขาวอะ นี่ไงบาร์กี้ เฮ้ยติด บาร์กี้อยู่ตรงกลางเฮ้ย อยากเจอผลปีศาจขอผลปีศาจได้ไหมครับไม่น่ามีนะไปเราไปเกาะต่อเลยนะครับเกาะอันนี้คือเกาะลิงนะครับเกาะ2นั่นเองตรงนี้ก็จะมีพวกแชงคูดเกิดอยู่ตรงนี้เลยถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมดูคลิปพี่คาชามานั่นเองผมอยากเจอฮาคีบุ๊กว่ะไม่เคยเจอฮาคีบุ๊กเลยนั่นน่ะเฮ้ยมีป่าวะ โอเคไม่น่ามีนะครับเกาะนี้ไม่น่ามีผลปีศาจด้วยต่อไปนะครับก็คือเกาะของ คอกโคไดนั่นเองเดี๋ยวไปสำรวจซิเผื่อจะเจอผลปีศาจหรือว่าแบบ หนวดขาวอะไรเงี้ยแชงคูดอะไรเงี้ยมันเกิดตรงไหนว่าผลปีศาจก็ไม่รู้อ่ะ วีคอกโคไดแม่งยืนแอคอยู่ข้างบนนั่นโย่ ไม่เห็นวี่แววของผลปีศาจเลยวะอันนี้คือผมไม่กล้าลงไปข้างล่างนะเพราะแบบมันนานเกินอ่ะมันเดินช้าไงผมก็เลยไม่อยากลงไปดูซิว่าเกาะมารินจะมีผลปีศาจหรือว่าแชงคูดหรือว่าหนวดขาวเกิดหรือเปล่านะมีไหมเนี่ย น้อง อยากเจอว่ะ ผมว่า ไม่น่ามีนะทรงนี้น่าจะหง่อยจัดเกาะนี้นะครับโอกาสเกิดเยอะมากเลยนะ เกาะนู้นผมไม่เคยไปว่ะ เดี๋ยวเราไปเกาะนี้กันข้างหน้านี่แหละมันคือเกาะของอะไรก็ไม่รู้แหละในเรื่องอะไอคนนั้นน่ะมันว่ายน้ำมา let's go let's go มาครับเกาะสกายเปียดีกว่า แล้วมันจะขึ้นไงมันต้องแบบ ไอใช้นี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมลืมชื่อว่ะอะไรวะ knock up knock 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 อะไรสักอย่างนั่นแหละ let's go ไปครับเฮีย เยสเอาจัด ถ้า Blox Fruits มีอย่างนี้นะโหโคตรเจ๋งอะแบบเกาะสกายเปีย ใช้ อะไรวะ ใช้น้ำขึ้น นี่นะครับ BloxFruits เกมดีคุณภาพดีนะครับควรเอาเป็นยิ่งอย่างใจเย็นเลยทำไมมันลอยขึ้นช้าจังหูต้นไม้โคตรเยอะ เยอะจัดเฮียทำไมลอยช้าจังอะโอ้ยเฮียช้าเกินจอดเรือฮาร์ปโอเค โอเค let's go หอยเจอดอกว่ะเฮ้ยผมเจอแล้ววะ ตรงนู้นอะใช่ไหมไม่น่าใช่มันเป็นเหมือนแบบสุดเขตอะนี่ไงมันรีอีกแล้วนะครับน่าจะรีทุกๆ15 นาทีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้มันหายากไงประเด็นอะแชงก็ไม่เจอว่ะโอ้น้องเอ้ยปั๊บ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 มาดูหลังก่อนนะครับเผื่อเกิด เฮ้ยไม่เกิดว่ะ ไม่เกิดเฉยเลยผมว่าแบบหายากกว่า Blox Fruits เลยนะหนึ่งเลยที่มันหายากก็เพราะว่าแบบมันวิ่งไม่ได้นะครับมันต้องเดินอย่างเดียวโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกัน